กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้ผมก็มีคลิปสั้นๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์อีกเรื่องหนึ่ง อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ว่าการทำคลิปและทำให้มันมียอดวิวสูงๆเนี่ย รายได้มันก็จะสูงตามไปด้วย แต่ด้วยความกระหายยอดวิว อยากจะดัง มันก็ทำให้ยูทูบเบอร์หลายคนนั้น ได้ทำอะไรห่ามๆลงไป และบางรายมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เพราะว่าความกระหายยอดวิว บวกกับความรู้เท่าไม่ถึงการ จนถึงขั้นมีคนเสียชีวิต และนี่คือโมนาลิซา เปเรส อายุ สิบเก้า ปี หญิงสาวผู้ที่ยิงแฟนหนุ่มของเธอ พรีโด รูอิส อายุ ยี่สิบสอง ปี ในขณะที่ทั้งคู่กำลังถ่ายคลิปเพื่อที่จะเอาไปลง YouTube ซึ่งต่อมาเธอก็ถูกตำรวจจับ และก็โดนโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับอีก สองหมื่น เหรียญ หรือทั้งจำทั้งปรับ เปเรสได้โทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา บอกว่าเธอยิงลูอิสแฟนหนุ่มเข้าที่หน้าอก ในบ้านของพวกเขาที่นอร์แมนคันทรี เมื่อตำรวจไปถึงก็พบร่องรอยกระสุนหนึ่งรอยบนหน้าอกของลูอิส พวกเขาพยายามช่วยชีวิตแล้ว แต่ทว่าลูอิสเขาก็ตายแทบจะทันทีที่เกิดเหตุ ตามคำฟ้องในคดีอาญาเปเรสที่กำลังตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบห้า สัปดาห์ อ้างว่าลูอิสอยากจะทำคลิปลง YouTube โดยให้เธอยิงเขาขณะที่เขาถือหนังสือเล่มหนาๆบังเอาไว้ เขาคิดว่าหนังสือเล่มหนาๆจะหยุดกระสุนเอาไว้ได้ แต่ที่น่าตกใจก็คือ ปืนที่เธอใช้ยิงนั้นมันก็คือ จุดห้าศูนย์ Caliber Desert Eagle ซึ่งปืนนี้ก็สามารถยิงทะลุเสื้อเกราะได้อย่างสบายๆ แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของลูอิส หนังสือสารานุกรมปกแข็งเล่มหนาๆจึงไม่สามารถหยุดกระสุน จุดห้าศูนย์ Caliber เอาไว้ได้ เปเรสได้ทวิตลงเอาไว้ว่า พวกเขาจะถ่ายคลิปที่อันตรายมาก และนี่เป็นความคิดของลูอิส ไม่ใช่ความคิดของเธอ เปเรสเริ่มทำคลิปลง YouTube เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายว่าจะแสดงชีวิตของพ่อแม่ที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เปเรสได้อัพคลิปลง YouTube ไปหลายต่อหลายคลิป ซึ่งส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับการแกล้ง การเป็นสตันท์และการท้าทาย challenge ต่างๆ ซึ่งบางคลิปลูกสาววัยสามขวบของพวกเขาก็ติดกล้องเข้ามาด้วย คลิปล่าสุดที่เพิ่งอัพลงไปก็ชื่อว่าการทำ stunt ที่น่ากลัวที่สุดในงาน part หนึ่ง เปเรสบอกกับเจ้าหน้าที่ว่ารูอิสพยายามโน้มน้าวให้เธอยิงเขาและก็โชว์หนังสืออีกเล่มที่เขาทดลองยิงไปครั้งหนึ่งแล้วซึ่งกระสุนมันก็ไม่ทะลุหนังสือ แถมเขาก็ได้ตั้งกล้องโกโปรถ่ายตัวเองขณะที่โดนยิงอีกด้วยซึ่งคราวนี้มันกลับทะลุหนังสือและเข้าไปที่หน้าอกของเขา ป้าของลูอิสคลาวเดียบอกกับทางสำนักข่าว Valley New Life ว่า ลูอิสบอกกับเธอว่าเขาต้องการจะถ่ายคลิปที่มันอันตรายอันตรายเพื่อที่จะได้ยอดวิวที่สูงขึ้นและต้องการที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง คลาวเดียก็กล่าวกับทางสื่ออีกว่าเขาบอกฉันว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาจะเอาปืนมาใช้ในการถ่ายทำและฉันก็บอกว่าอย่าอย่าทำมันเลยมันอันตรายนะทำไมต้องใช้ปืนด้วยทำไม ทั้งสองพวกเขาก็รักกันดีมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยสักนิด ก็จบไปแล้วนะครับ แม่ท่านผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหรือว่ารู้จักยูทูบเบอร์ท่านไหนที่ทำอะไรห่ามๆลง YouTube จนได้รับอันตรายร้ายแรงอีกบ้างท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับส่วนผมเนี่ยผมก็แค่สรรหาเรื่องแปลกๆสรรหาข่าวเอามาลง YouTube ก็พอนะครับผมคงไม่ไปทำอะไรที่มันอันตรายอันตรายหรอกเนี่ยแค่มาม่าเผ็ดมามีเกาหลีเผ็ดเนี่ยผมก็ว่ามันอันตรายจนแสบไส้แสบตูดผมไปหมดแล้ว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มีพาร์ทหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย่ปุ๊กกิ๊กกิ้ว